โลกกลมๆคือสังคมที่กว้างใหญ่ มีประสบการณ์มากมายที่รอคอยให้พวกเราออกไปค้นหา ความแตกต่างของวัฒนธรรม ศาสนา และผู้คน ภูมิศาสตร์ และประวัติศาสตร์ความเป็นมา เตรียมสุขภาพร่างกายให้เจริญเติบโตสมวัย แล้วออกไปเรียนรู้โลกด้วยกัน ใช้เวลาไม่นาน แต่ประสบการณ์เยอะ พวกเราเตรียมพร้อมหน้าจอรอดู วันนี้ครูฝนจะพาไปเรียนรู้เรื่องอะไร ตามมากันเลย สวัสดีน้องๆ และท่านผู้ชมรายการทุกท่าน
สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาสังคม Active Classroom ในรายการ
โลกกลมๆกับครูสังคมของหนู
ในวันนี้ก่อนที่เราจะเรียนกันนะคะครูฝนขอถามน้องเฟรนและน้องๆทางบ้านหน่อยค่ะว่า รู้จักคำว่าโรควิถีชีวิตกันไหมคะ
ไม่เคยได้ยินเลยค่ะ เป็นโรคติดต่อสายพันธุ์ใหม่เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะน้องเฟย์โรควิถีชีวิตคือโรคไม่ติดต่อแบบเรื้อรัง ซึ่งบางโรคนั้นไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ หรือเกิดจากพฤติกรรมของคนคนนั้น เราจึงเรียกโรคนี้ว่าโรควิถีชีวิตนั่นเองค่ะ
แล้วโรคแบบนี้มีวิถีชีวิตแบบไหนล่ะคะ ถึงกลายเป็นโรคแบบนี้
ก็เกิดจากการขาดความสมดุลในด้านต่างๆ อย่างเช่น ด้านการกินอาหาร ด้านการออกกำลังกาย ด้านอารมณ์ ด้านจิตใจ รวมไปถึงมีพฤติกรรมการกินที่ไม่เหมาะสมนั่นเองค่ะ อย่างเช่น การกินอาหารจานด่วน กินอาหารที่มีไขมันสูง รวมไปถึงการกินอาหารแบบเดิมซ้ำๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารปิ้งๆย่างๆ รวมไปถึงการใช้เหล้าบุหรี่แอลกอฮอล์ หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นมลพิษค่ะ
โอ้โห เกี่ยวกับการกินและการออกกำลังกายทางนั้นเลยนะคะแต่ไม่อยากโตเป็นผู้ใหญ่เลยค่ะ โรคพวกนี้น่ากลัวมากเลยค่ะ
น้องเฟย์รู้ไหมคะ ว่าบางโรคเด็กๆก็เป็นได้นะคะครูฝนถึงอยากให้น้องเฟย์และน้องๆทางบ้านหันมาใส่ใจสุขภาพให้มากๆ เพราะว่าถ้าหากเราร่างกายแข็งแรง เราก็จะไม่มีโรคค่ะ แล้วก็มีแรงไปทำกิจกรรมต่างๆ ที่สร้างสรรค์อีกมากมายเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาขยับแข้งขยับขาสามท่ากับครูฝน ไปเริ่มกันเลย
เรามาเริ่มออกกำลังกายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ท่าที่หนึ่งค่ะ หันข้างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูฝนจะทำให้ดูจะได้เห็นชัดๆค่ะนำแขนยกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ โดยที่แขนประกบติดกันนะคะ หลังจากนั้นให้ยกขึ้นยกลง แบบนี้สลับไปเรื่อยๆค่ะ เราจะทำกี่ครั้งก็ได้นะคะ
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราลองนับไปสักสิบครั้งไปพร้อมๆกันนะคะน้องเฟย์
ได้ค่ะ
เกร็งกล้ามเนื้อแขนไว้นะคะ เริ่มไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
หนึ
หนึ่ง
่ง
สอง
สอง สาม
สาม
สี
สี่
่
ห้า
ห้า
หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด เก้า
เก้า สิบท่าที่สองค่ะง่ายมากๆ ต่อจากท่าเมื่อสักครู่ ให้กางแขนออกแบบนี้ค่ะ แล้วหุบเข้า เริ่มไปพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง สอง
สอง สาม
สาม สี
สี่
่
ห้า
ห้า
หก เจ็ด แปด เก้า
เก้า สิบ
สิบ
ยากไหมคะน้องเฟย์
ไม่ยากเลยค่ะ
ถ้าไม่ยากเราไปต่อท่าที่สามนะคะ ท่าที่สามค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ อยู่ในระดับเอวนะคะ หลังจากนั้นพับเข้ามาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ กางออกค่ะ เริ่มนับหนึ่งไปพร้อมกันค่ะ เริ่ม หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
แปด
แปด เกา
เก้า สิบ ยากไหมคะน้องเฟย์
ไม่ยากเลยค่ะ
ถ้าไม่ยากน้องเฟย์และน้องๆทางบ้านก็อย่าลืมนำกลับไปฝึกที่บ้านกันนะคะ แล้วน้องเฟย์คิดว่าท่าที่ครูฝนสอนไปทั้งหมดสามท่านี้ช่วยให้เราแข็งแรงส่วนไหนคะ
แขนใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ น้องเฟย์และน้องๆทางบ้านคะ การออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ การเลือกรับประทานอาหารที่ถูกหลักโภชนาการ และตรงตามความต้องการของร่างกายนั้น จะทำให้เราห่างไกลจากโรคอ้วนค่ะ แต่ว่าฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนจะง่ายเลยนะคะ แต่น้องเฟย์รู้ไหมคะ ว่าโรคอ้วนเนี้ยเป็นปัญหาของสังคมเราที่เราจะต้องรีบกันช่วยแก้ไขเลยละค่ะ
แค่เราอ้วนก็เป็นปัญหาสังคมเลยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับระบบสาธารณสุขของประเทศไทยเราเลยละค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
และในวันนี้ครูฝนจึงอยากจะชวนน้องเฟย์และน้องๆทางบ้านมาคุยเกี่ยวกับโรคไม่ติดต่อเรื้อรังกันค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยและเสียชีวิตของคนไทย เป็นโรคที่เกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันและทำให้เกิดโรคได้ค่ะ
น่ากลัวจังเลยนะคะ
ถ้าน่ากลัวแบบนี้น้องเฟย์ก็จะต้องหาความรู้ให้มากๆนะคะ เราจะได้ป้องกันโรคได้ค่ะ และในวันนี้เองครูฝนก็มีความรู้เกี่ยวกับโรคไม่ติดต่อเรื้อรังมาฝากน้องเฟย์และน้องๆทางบ้านด้วยค่ะ พร้อมชมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลย
หลายๆคนอาจจะเอ๊ะสงสัยว่าแล้ว เอ็น ซี ดี เอส เนี่ยคืออะไรนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เป็นโรคที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคที่เช่นมะเร็งนะคะ หรือว่าโรคอ้วนลงพุงนะคะ โรคถุงลมโป่งพอง ซึ่งวันนี้ค่ะเรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะ จะมาให้ คำแนะนำกับคุณผู้ชมนะคะ ว่าโรคนี้คืออะไรแล้วเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปฟังคลิปจากรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงลัดดาเหมาะสุวรรณนะคะ ซึ่งท่านเป็นนายกสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะโรคไม่ติดต่อเรื้อรังก็เป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมของมนุษย์นะคะที่เกิดจากพฤติกรรมการกินพฤติกรรมการไม่ มีกิจกรรมทางกายทั้งหมดนี้มันก็ส่งผลแล้วก็ยังมีเรื่องของการดื่มเหล้านะคะแล้วก็การสูบบุหรี่อันนี้จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญร่วมกับปัจจัยเสี่ยงปัจจุบันที่กำลังฮิตๆอยู่เนี่ยก็คือเรื่องของ มลพิษทางอากาศเนี่ยก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังค่ะ ว่าไปจริงๆเนี่ยนะคะโรคไม่ติดต่อเรื้อรังในปัจจุบันเนี่ย เป็นไม่ยากสักโรคหนึ่งเพราะด้วยพฤติกรรมของวิถีชีวิตของคนไทยเราที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันเนี่ยค่ะทำให้เสี่ยงหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันเลือดสูงหรือว่าโรค หลอดเลือดสมองหรือหัวใจขาดเลือดเพราะว่าเป็นอย่างเช่นสาเหตุการตายนะคะอันดับแรกๆเลยของคนไทยเนี่ยก็คือโรคหลอดเลือดสมองรองลงมาในผู้หญิงคือเบาหวานแล้วก็รองลงมาในผู้ชายคือโรคหัวใจขาดเลือดเพราะฉะนั้นเป็นไม่ยากเพราะว่าเรามีพฤติกรรมที่ทำให้เสี่ยง คือโรคทั้งหมดเนี่ยเป็นโรคเรื้อรังคือต้องรักษานานมากนะคะ ถ้าเป็นมากก็ต้องรักษาทางยาถ้าเพิ่งเริ่มต้นหรือว่าตลอดคือถ้าจะให้หายเนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนพฤติกรรมปรับพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินหรือเรื่องกิจกรรมทางกายอย่างที่ว่าต้องลดปัจจัยเสี่ยงซึ่งมันต้องรักษาระยะยาวมากเลยแล้วก็เพื่อป้องกันโรคแทรกซ้อนซึ่งส่วนใหญ่จะร้ายแรงทั้งนั้นนะที่จะตามมาค่ะ จริงๆแล้วถ้าเป็นไปแล้วนะคะก็ตลอดชีวิตแหละค่ะต้องดูแลตัวเองตลอดชีวิตเลยอย่างเช่นเป็นเบาหวานถ้าเป็นแล้วนะคะเต็มที่นี่ก็ต้องดูแลตัวเองรักษาระดับน้ำตาลในเลือดนะคะปรับเรื่องอาหารเพราะว่าไม่งั้นก็จะมีโรคแทรกซ้อนที่เป็นเบาหวานขึ้นตาเบาหวานลงไตหรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องเท้าซึ่งตลอดชีวิตค่ะต้องดูแลตัวเองตลอดชีวิตเลย
หลายๆ ครั้งนะคะเรามักจะระวังโรคที่มากับเชื้อโรคนะคะแต่จะบอกว่าโรคในกลุ่มนี้โรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยนะคะเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรานั่นเองโดยเฉพาะพฤติกรรมการกินนะคะและที่สำคัญในปัจจุบันนี้ยังมีเรื่องของมลภาวะต่างๆเข้ามาทำให้ความการเป็นโรคเหล่านี้นะคะสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะซึ่งในส่วนของข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ นะคุณผู้ชมคะได้ระบุค่ะว่าโรคกลุ่ม เอ็น ซี ดี เอส เนี่ยนะคะเป็นกลุ่มโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังถือเป็นปัญหาใหญ่ที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะโดยเฉพาะในประเทศที่กำลังพัฒนานะคะสำหรับประเทศไทยเนี่ยก็มีประชากรกว่า สิบสี่ ล้านคนค่ะที่เป็นโรคในกลุ่ม เอ็น ซี ดี เอส และก็เสียชีวิตมากกว่า สามแสน คนนะคะหรือว่าคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบสาม ของการเสียชีวิตของประชากรทั้งหมดคิดเป็นมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ถึง ยี่ สิบห้าจุดสอง พันล้านบาทต่อปีกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าปัจจัยอย่างหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้เกิดโรค เอ็น ซี ดี เอส นั่นก็คือพฤติกรรมการกินว่าแต่พฤติกรรมการกินแบบไหนล่ะคะที่จะส่งผลให้เราเป็นโรคเหล่านี้ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปฟังจากรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงลัดดาอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ตัวสำคัญที่สุดคือเรื่องอาหารนะคะก็พฤติกรรมการกินที่เรากินอาหารที่ มีไขมันสูงมีน้ำตาลสูงแล้วก็การที่เรากินอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดซึ่งพวกนี้จะมีผักผลไม้น้อยอยู่แล้วในการศึกษาสำรวจของประเทศไทยเนี่ยนะคะเขาพบว่าคนไทยเนี่ยกินเนื้อสัตว์แปรรูปพวก ปลาเค็มซึ่งอย่างนี้ก็มีเกลือสูงด้วยนะคะแล้วก็พวก ไส้กรอกนะคะพวกนี้ก็ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของพวกสัตว์เนื้อสัตว์แปรรูปก็ไม่น้อยเลยกินทุกวันทุกวันเราก็จะเสี่ยงต่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ก็มีข้อมูลที่เขาเพิ่งวิจัยนะคะวิเคราะห์รวบรวมทั่วโลกเลยพบว่าการที่กินธัญพืชขัดสีน้อยน้อยเกินไปเช่นเช่นของบ้านเราคือพวกข้าวกล้องหรือข้าวขัดสีน้อยนะคะแล้วก็ทานผลไม้น้อยแล้วก็ไปกินโซเดียมคือกินเกลือเยอะสามตัวนี้อธิบายสาเหตุของ โรคไม่ติดต่อเรื้อรังทั่วโลกเนี่ยได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสามตัวนี้เป็นตัวใหญ่ๆตัวอื่นก็จะมีพวก ไม่กินผักนะคะหรือไม่ก็ดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลมีความหวานเยอะมีน้ำตาลสูงแล้วก็พวกกินปลาน้อยนะคะ ก็จะมีอีกหลายรายการค่ะแต่ที่หลักๆคือสามตัวแรกที่เมื่อกี้พูดไปแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ออกกำลังกายเลยกินเสร็จแล้วก็ไม่ออกกำลังกายใช่ไหมคะกิจกรรมทางกายน้อยเพราะเรานั่งรถหรือไม่ก็เดินทางใช้เวลาในการเดินทางเยอะโดยที่เราไม่มีโอกาสได้เดินหรือได้เคลื่อนไหวร่างกายนั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศอย่างเงี้ยแล้วไม่ได้ขยับนั่งนานๆเงี้ยก็ทำให้กิจกรรมทางกายน้อยกินเยอะกิจกรรมทางกายน้อยก็อ้วนอ้วนนี่เป็นตัวกลางตัวหนึ่งที่ทำให้เป็นเบาหวานโรคหัวใจขาดเลือดแล้วก็ความดันเลือดสูงเนี่ยก็อธิบายจากตรงนี้ได้
อืมน้องเฟย์คะโรคนี้อันตรายแล้วก็ใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ
เฟย์คงต้องบอกต่อเรื่องนี้ให้กับทุกๆคนที่เฟย์รู้จักแล้วล่ะค่ะ เพื่อนๆทางบ้านก็เหมือนกันนะคะ อย่าลืมบอกต่อเรื่องภัยร้ายใกล้ตัวเราด้วยนะคะ
ดีมากเลยค่ะน้องเฟย์และในวันนี้เองครูฝนก็มีความรู้เกี่ยวกับโรคหัวใจขาดเลือดและโรคเบาหวานมาฝากน้องเฟย์และน้องๆทางบ้านด้วยค่ะทั้งสองโรคนี้เป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังค่ะและเป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยและการเสียชีวิตมาฝากน้องเฟย์และน้องๆทางบ้านค่ะ
ดีเลยค่ะ เฟย์จะได้นำความรู้พวกนี้ไปใช้กับตนเองและคนในครอบครัวค่ะ
เรามาเริ่มกันที่โรคหัวใจขาดเลือดหรือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบกันก่อนนะคะโรคนี้หมายถึงโรคหัวใจที่เกิดจากการตีบและแข็งตัวของหลอดเลือดแดงที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อของหัวใจ จึงทำให้เลือดไปเลี้ยงบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจลดลงนั่นเองค่ะ อาการที่แสดงถึงโรคหัวใจขาดเลือดของแต่ละคนนั้นจะแตกต่างกันออกไป เช่น รู้สึกเจ็บปวดหรือรู้สึกไม่สบาย เป็นตะคริว หายใจลำบาก จุกเสียด ร้อน วิงเวียนศีรษะ แน่นท้อง ชา แน่นหน้าอก เหงื่อแตก อาการดังกล่าวต่างๆเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งบริเวณหน้าอก ไหล่ หลังส่วนบน แขน คอ ในลำคอ หรือกราม และอาจเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่รู้สึกเครียด ขณะที่ใช้แรงมากในการทำกิจกรรม หรือหลังมื้ออาหารหนักๆ การพักผ่อนและการรักษาด้วยยา เป็นวิธีที่ช่วยลดอาการหัวใจขาดเลือดอย่างได้ผล น้องเฟย์และน้องๆทางบ้านต้องหมั่นสังเกตตัวเองและผู้ปกครองที่บ้านด้วยนะคะ ถ้าหากมีอาการผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์เลยค่ะ
แล้วอย่างนี้จะมีวิธีป้องกันไหมอะคะ
มีแน่นอนสิคะน้องเฟย์ สำหรับแนวทางการป้องกันโรคหัวใจขาดเลือดนั้นมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง สังเกตความผิดปกติของตนเองอยู่เสมอ โดยเฉพาะอาการที่เกิดขึ้นอย่างเฉียบพลัน เช่น อัตราการเต้นของหัวใจที่เปลี่ยนแปลง การเจ็บหน้าอก สอง ลดการรับประทานอาหารสำเร็จรูป ที่มักจะมีส่วนประกอบของน้ำตาล เกลือ และไขมันในปริมาณที่สูง สาม รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ผลไม้สด และผักสดในมื้ออาหาร สี่ เลิกสูบบุหรี่ และ ห้า ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และตอนนี้เราก็ได้รู้ถึงอาการสาเหตุ และวิธีการป้องกันกันไปแล้ว น้องเฟย์และน้องๆทางบ้านก็อย่าลืมกลับไปสังเกตและนำไปปรับใช้กันด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะครูฝน
น้องเฟย์และน้องๆทางบ้านคะยังมีอีกหนึ่งโรคนะคะ ที่อันตรายไม่แพ้กันค่ะ นั่นก็คือโรคเบาหวานนั่นเองค่ะ โรคนี้นะคะ ในผู้หญิงเป็นกันเยอะด้วยค่ะ
หรอคะน่ากลัวจังเลยค่ะ
อืม ก่อนที่เราจะกลับมาคุยกันเกี่ยวกับโรคเบาหวานนะคะ ตอนนี้ครูฝนมีความรู้เกี่ยวกับการกินอาหารของผู้ป่วยโรคเบาหวานมาฝากน้องเฟย์และน้องๆทางบ้านในรายการคนสู้โรคค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะผู้ป่วยเบาหวานสามารถรับประทานผลไม้ได้ไหมคะ
ครับต้องบอกเลยนะครับว่าผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยสามารถที่จะรับประทานผลไม้ได้ทุกชนิดแต่บางชนิดอาจจะต้องจำกัดในปริมาณครับอ่าไม่ใช่ว่าเอ้ยกินผลไม้อะไรไม่ได้เลยนู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้เพราะทุกวันนี้อย่าว่าแต่ผู้ป่วยเบาหวานเลยครับผู้บริโภคทั่วไปคนทั่วไปเนี่ยมีภาวะที่เรียกว่า
อืม อ๋อ อืม
fruit phobia
ยังไงนะ คะ
fruit phobia คือกลัวผลไม้
อ๋อ ไม่กล้ากิน
อ่าเพราะว่าได้รับข้อมูลข่าวสารว่าไอ้เจ้าผลไม้เนี่ยมันมีน้ำตาลที่ชื่อว่าฟรุกโตส
สูงเออ
อ่าสูงจริงๆแล้วน้ำตาลฟรุกโตสที่น่ากังวลเนี่ยคือฟรุกโตสที่อยู่ในเครื่องดื่มสำเร็จรูปมากกว่า
อา ค่ะ อย่างเช่น
อ่าเครื่องดื่มพร้อมดื่มเช่นชา
อืม
พร้อมดื่มสำเร็จรูปหรือน้ำเอ่อสมุนไพรอ่าที่เป็นขวด
ค่ะ ที่พร้อมดื่มที่เขาอะ
พร้อมดื่มทั้งหลายแหละที่ผสมในอุตสาหกรรมอาหารใช่แต่ในพืชผักผลไม้ตามธรรมชาติเนี่ยน้ำตาลฟรุกโตสไม่ได้น่ากลัว
สะดวก อาค่ะ อ
นะครับเพราะเรามีใยอาหารเนี่ยที่มันอยู่กับพืชผักผลไม้อยู่แล้วมีสาร
ืม อืม อืม
phytochemical หรือสารพฤกษเคมีอยู่ด้วยร่วมด้วย
อืม อืม
อ่ะแล้วเนี่ยอย่าไปกลัวการรับประทานผลไม้เพราะพืชผักผลไม้เนี่ยเป็นแหล่งของวิตามินเกลือแร่ใยอาหารนะครับและสารพฤกษเคมีทั้งหลายแหล่แล้วทุกวันนี้คนไทยเนี่ยรับประทานพืชผักผลไม้น้อยมากนะครับองค์การอนามัยโลกเอ่ยสสสเอ่ยกระทรวงสาธารณสุขรณรงค์ให้รับประทานผลไม้วันละ
อืม อืมค่ะ ค่ะอืม
สี่ร้อย กรัมหรือ สี่ ขีดประมาณ ห้าถึงเจ็ด
ค่ะ
กรัมมือทุกวันนี้คนไทยรับประทานแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม
ซึ่งมันยังไม่ถึงครึ่งเออ
ครึ่งเดียวเองใช่ครับไม่ถึงครึ่ง
ค่ะ
นะซะด้วยซ้ำแล้วกลายเป็นเพราะว่ากลัวว่าน้ำตาลจากผลไม้เนี่ยไอ้เจ้าฟรุกโตสมากเกินอาจารย์บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวถึงขนาดนั้นนะครับคือกลัวได้รับใยอาหาร
อืม กลัว อืม ก็คือเป็นน้ำตาลจากธรรมชาติเออ
ไม่พออันตรายที่เสี่ยงต่อโรคหัวใจและมะเร็งอันนั้นน่ากลัวมากกว่า
อืม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าผลไม้ประเภทไหนนะคะที่ผู้สูงอายุหรือว่าเอ่อผู้ป่วยเบาหวานสามารถที่จะรับประทานได้
ผู้ป่วยเบาหวาน ครับผม อ่าจริงๆแล้วรับประทานได้ทุกชนิดแล้วชนิดที่เราแนะนำก่อนเนาะอ่าตัวที่แนะนำก่อนเนี่ยคือน้ำตาลน้อยอ่าปริมาณน้ำตาลน้อยนะครับใยอาหารสูงหน่อยนะครับก็คือเอ่อฝรั่งนะครับอย่างนี้อันนี้เราแนะนำให้รับประทานเลยนะครับโดยเฉพาะหลังมื้ออาหารหรือรับประทานเป็นมื้อว่างก็ได้นะที่ถ้าหลังมื้ออาหารได้เนี่ยยิ่งดียกเว้นคนที่มีปัญหาท้องอืดผู้ป่วยเบาหวานท่านนั้นหรือผู้สูงอายุที่เป็นเบาหวานอาจจะมีปัญหาท้องอืดฝรั่งอาจจะไปมีผลนะครับก็
อืม ค่ะ อืม ค่ะ นี่นะคะ อืม อืม โอ้จริงทำให้ท้องท้องอืดเหรอคะ
ใช่ครับผมเพราะหลังมื้ออาหารเพราะน้ำย่อยเขาเนี่ยย่อยได้ไม่ดีนะครับก็อาจจะไปมีผลแต่ถ้าคนที่รับประทานแล้วสังเกตตัวเองเอ้ยเราท้องไม่ใช่คุณผู้ชมถ้าท้องไม่อืดก็ไม่ต้องกลัวก็สามารถที่จะรับประทานฝรั่งหลังมื้ออาหารได้ด้วย
อืม ก็ปกติ อืม ค่ะ ฝรั่งได้ อืม
ปริมาณที่มันเหมาะสมเช่นหนึ่งลูกเล็กๆอย่างเงี้ยครับอ่าก็สามารถที่จะช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดได้แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับชมพู่นะครับชมพู่นี่ได้ทั้งใยอาหารได้ทั้งสารพฤกษเคมีที่ควบคุมน้ำตาลในเลือดตระกูลเดียวกับเบอร์รี่ครับอย่างสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยครับอ่าก็ช่วยได้
ค่ะ อ๋อ สีม่วงๆเพราะมันเป็นสีม่วงๆสีแดงอ่าค่ะ
สีม่วงสีแดงทั้งหลายใช่ครับบางคนเนี่ยพอพูดถึงเบอร์รี่ก็นึกถึงแต่ผลไม้ไฮโซ
บลูบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่สตรอเบอรี่แบล็คเบอร์รี่จริงๆแล้วในชมพู่ชมพู่ไทยเราเองเนี่ย
<laughs> เออแพงๆนะคะ อืม ค่ะ
ก็มีสารพฤกษเคมีเราเห็นใช่ไหมครับเปลือกมันสีแดงเนี่ยอันเนี้ยมีฤทธิ์ในการควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ทั้งใยอาหารทั้งสารที่อยู่ในชมพู่เองนะครับใช่ครับผมหรือแอปเปิลแอปเปิลนี่ต่างประเทศนี่นิยมมากเลยเขาบอกว่าแอปเปิล
อืม ไม่แพงด้วย อืมค่ะ มีแอปเปิล นี่
a day keep doctor away เคยได้ยินใช่ไหมครับ
โอ้เคยได้ยินค่ะ
แอปเปิลวันละหนึ่งลูกก็ห่างไกลแล้วจากการไปพบ
ไปหาแพทย์
ไปพบหมอไปหาแพทย์นะครับเพราะแอปเปิลเองเนี่ยมีใยอาหารที่เราเรียกว่าเปกตินครับละลายน้ำได้ดีแล้วเวลามันละลายน้ำเนี่ยมันจะเกิดเจลคล้ายกับน้ำราดหน้าคุณต้นอ้อนึกออกใช่ไหมครับจะเป็น
<laughs> ค่ะ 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 จะยืดยืดอ่า
ยืดยืดอ่าหนืดหนืดเมือกเมือกมันก็จะเคลือบผนังลำไส้ของเราไว้ทำให้การดูดซึมระดับน้ำเอ่อน้ำตาลในเลือดเนี่ยการดูดซึมน้ำตาลจากอาหารเข้าสู่กระแสเลือดเนี่ยลดน้อยลงอ่าก็ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลในเลือดได้
ค่ะ น้ำตาล อ๋อ ว้าว
แล้วหลังมื้ออาหารแทนที่จะไปรับประทานแต่ขนมหวานของหวานอย่างเดียวเติม
อืมแอปเปิล
แอปเปิลเข้าไป
ระหว่างมื้อก็ได้นะ
ใช่ครับผมระหว่างมื้ออาหารก็ได้นะครับอ่ากีวีนะครับหรือแม้กระทั่งแก้วมังกรพวกนี้มันมีรสชาติหวานๆเปรี้ยวๆก็แทนที่จะรับประทานขนม
อ่า ค่ะ ค่ะอ่านี่กีวี นี่ อืม
หวานอาหารหวานเบเกอรี่ทั้งหลายแหล่
ค่ะ
รับประทานผลไม้มันก็ช่วยได้
อร่อยมากด้วยนะคะแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วย
ถูกต้องใช่ครับ ใช่ได้ประโยชน์เยอะมากพวกนี้มีสารพฤกษเคมีต้านอนุมูลอิสระและควบคุมน้ำตาลในเลือดได้นะครับอันนี้มีงานวิจัยของกีวีเองเนี่ยแหละ
อืม ค่ะ อืม
อ่าสามารถที่จะรับประทานหลังมื้ออาหารหรือเป็นอาหารว่าง
อืม
ควบคุมน้ำตาลในเลือดได้นะครับ
เราปั่นรวมกันเลยได้ไหมคะ
ปั่นรวมกันเป็นสมูทตี้ได้แต่ไม่แนะนำให้เป็นน้ำสกัดครับเพราะคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยต้องการใยอาหาร
<laughs> จากเนื้อมันจากเปลือกเลยนะคะอ่า
ใช่ครับผมจากเนื้อจากเปลือกเลยแล้วเนี่ยถ้าเราได้รับประทานในรูปแบบของสกัดเนี่ย
เอาแยกกากอะไรเงี้ยไม่ไม่เอานะคะอืม
คุณค่าจะน้อยลงใช่แทนที่จะได้รับใยอาหารเพราะเราต้องการใยอาหาร
อืม
แล้วผักผลไม้เนี่ยรับประทานสดดีแล้วฝากไว้นิดนึงนะครับ
ค่ะ
อย่าลืมล้างทำความสะอาดให้ดีเพราะต้องระวังเรื่องของยาฆ่าแมลงเดี๋ยวเราจะแบบว่าเฮ้ยป้องกันหัวใจแต่ไปเสี่ยงมะเร็ง
อืม ใช่
<laughs> จากยาฆ่าแมลงตกค้างอันนี้ต้องฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ที่เรารับประทานได้นะครับ
อันนี้ผักผลไม้
ผักผลไม้ที่อาจจะได้ทุกชนิดอย่างอาจารย์บอกแหละแต่ต้องเน้นพวกนี้นะครับหวานน้อยส่วนที่หวานเยอะหน่อยกินได้แต่กินแต่พอดีเช่น
ค่ะ อืม
มะม่วงมะม่วงสุกนี่คนเป็นเบาหวานชอบมากรับประทานจากกับข้าวเหนียวมูนนี่ยิ่งโอ้โห
ค่ะ โอ้โหอร่อยไม่เป็นเบาหวานก็ชอบค่ะอาจารย์
ก็ชอบใช่ไหมครับ
อร่อยมากแล้วมัน
รับประทานได้สักหนึ่งส่วนคือครึ่งลูกพอแล้ว
ค่ะ หนึ่งส่วนนี่คือประมาณก็ก็ประมาณนี้นะคะ
ครึ่งลูกเนี่ยครับผมประมาณครึ่งลูกนะครับก็คือหนึ่งส่วนหายอยาก
เอาให้หายอยาก อืม
น้ำตาลก็ไปแล้วสิบห้ากรัมและหกสิบแคลอรี่และหนึ่งส่วนคือครึ่งลูกเนี่ยครับรับประทานแต่พอดีข้าวเหนียวสักคำสองคำพอเป็นกระใสนะครับรับประทานได้ไม่ใช่กินไม่ได้เลยนะครับอ่าแล้วก็องุ่นนะครับผลไม้ที่หวานจัดอีกอะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ลำไย ขนุน
ลิ้นจี
ลิ้นจี
่อ่ามีรสห่วานมีรสหวานนะคะ
อินทผลัม
อ๋อค่ะ
อ่าพวกนี้น้ำตาลขึ้นสูงหมดเลย
อืม
แล้วเนี่ยรับประทานแต่น้อยแต่ไม่ใช่ว่า
ค่ะ
อาจารย์ห้ามกินไม่อยากห้ามนะกินได้พอเป็นกระใส
ห้ามอืม ค่ะ อืมอย่างมะ
นะครับอ่าแล้วก็ผลไม้แปรรูปอย่างเงี้ยครับอ่าพวกแปรรูปเนี่ยเช่นแช่อิ่มเอยดองเอยแล้วก็ยิ่งกวนยิ่งยิ่งไม่แนะนำเลยครับเพราะกวนเนี่ยมันเข้มข้นไง
ค่ะ กินได้ไหมคะ อืมอืม อ๋อ ค่ะ
มันก็ทำให้น้ำตาลสูงปรี๊ดเลย
ทั้งๆที่เขาไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มเข้าไปนะคะแต่ว่าเขากวนอืม
ใช่ใช่อ่ะแล้ว มัน concentrate มันทำให้ให้เข้มข้น
มันมีปริมาณเยอะ
ถูกต้องใช่ครับพอมันเข้มข้นปุ๊บ
อ๋อ ค่ะ
ความหวานก็มากขึ้นด้วยอ่ามันก็ถูกจริตถูกปากของคนเบาหวานอ่ะแล้วเนี่ยอยากกินคำเดียวพอ
ก็มาคืออืม อืม อืมให้หายอยาก
จบแล้วไปกินผลไม้สดไป
อืม
<laughs> กินผลไม้สดเอานะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคแบบง่ายๆเลยในการที่จะช่วยควบคุมน้ำตาลได้นะแต่ต้องเน้นย้ำเลยว่าไม่ใช่ว่าห้ามกินเลยเพราะกลายเป็นว่าคุณผู้ชมแทนที่จะได้รับใยอาหารร่วมด้วยกลายเป็นใยอาหารไม่พอเพราะกลัว
ค่ะ อืม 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 ไม่ได้ อ๋อ
น้ำตาลฟรุกโตสนะครับเพราะฟรุกโตสจาก
อืม
ผลไม้ย้ำเลยว่าไม่น่ากลัวถ้าเราเลือกที่หวานน้อยหน่อยนะครับอ่ามันเป็น
อืม
น้ำตาลที่ร่างกายยังรับได้แต่แค่ว่าอยู่ในปริมาณที่จำกัดไม่ใช่ว่ารับไม่ได้เลย
น้องเฟย์และน้องๆทางบ้านเห็นไหมล่ะคะว่าผลไม้นั้นมีประโยชน์มากมายเลยค่ะแต่ว่าเราจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับสุขภาพของเราด้วยนะคะน้องเฟย์คะน้องเฟย์ชอบกินผลไม้อะไรคะ
โอ้เฟย์ชอบหลายอย่างเลยค่ะ ส้มแอปเปิ้ลหรือสตรอเบอรี่ค่ะ
ดีมากเลยค่ะและการกินผลไม้สดๆเนี่ยดีกว่าการดื่มน้ำผลไม้สำเร็จรูปอีกนะคะ
ได้ค่ะครูฝน
เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องโรคเบาหวานต่อกันเลยนะคะโรคเบาหวานนั้นเกิดจากความผิดปกติของบริเวณต่อมที่ตับอ่อนค่ะเนื่องจากว่าไม่สามารถผลิตหรือหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมาได้มากเพียงพอที่จะเปลี่ยนพลังงานพวกแป้งน้ำตาลต่างๆในร่างกายได้จึงทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงนั่นเองค่ะ โรคเบาหวานเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของต่อมที่ตับอ่อนซึ่งไม่สามารถผลิตหรือหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมาให้มากเพียงพอที่จะใช้เปลี่ยนน้ำตาลที่ร่างกายได้รับจากอาหารจำพวกแป้งไขมันและโปรตีนให้เป็นพลังงานจึงมีผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงมากกว่าปกติชนิดของโรคเบาหวานแบ่งได้ออกเป็นสองประเภท หนึ่ง โรคเบาหวานชนิดต้องพึ่งอินซูลินมักพบในคนอายุต่ำกว่า สามสิบ ปีเกิดจากตับอ่อนไม่สามารถผลิตอินซูลินได้ผู้ป่วยมักมีรูปร่างผอมการรักษาต้องใช้ยาฉีดอินซูลินประเภทที่สองโรคเบาหวานชนิดที่ไม่ต้องพึ่งอินซูลินมักพบในอายุมากกว่า สี่สิบ ปีเกิดจากร่างกายดื้อต่ออินซูลินและมีการหลั่งอินซูลินลดลงมักมีรูปร่างอ้วนสามารถควบคุมได้ด้วยการควบคุมอาหารหรือรับประทานยาลดระดับน้ำตาลแต่หากการหลั่งอินซูลินลดลงมากก็อาจจะต้องฉีดอินซูลินอาการของโรคเบาหวานมีดังนี้ค่ะ ปัสสาวะบ่อยและมากโดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนตาพร่ามัวอาจเกิดจากน้ำตาลคลั่งในเลนตาหรือจอประสาทตาจากเบาหวานหรือต้อกระจก คันตามผิวหนังติดเชื้อราง่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณช่องคลอดของผู้ป่วยหญิง คอแห้งดื่มน้ำมากกระหายน้ำหิวบ่อยทานจุแต่น้ำหนักลดและอ่อนเพลียและเมื่อมีแผลจะหายยากมีการติดเชื้อทางผิวหนังเกิดแผลได้บ่อยน้ำตาลที่สูงทำให้การทำงานของเม็ดเลือดขาวลดลง
เฟย์ชอบกินขนมเฟย์จะเป็นเบาหวานไหมคะ
งั้นน้องเฟย์ลองไปฟังแนวทางการป้องกันไปพร้อมกับน้องๆทางบ้านดีไหมคะ
ดีค่ะ แต่ว่าแนวทางการป้องกันมีอะไรบ้างเหรอคะ
งั้นเดี๋ยวครูฝนจะอธิบายให้น้องเฟย์และน้องๆทางบ้านฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับแนวทางป้องกันโรคเบาหวานมีดังนี้ หนึ่ง ควบคุมน้ำหนักให้ปกติ โดยรับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ในสัดส่วนที่เหมาะสม และรับประทานผักผลไม้ให้มากขึ้น สอง ลดการรับประทานอาหารที่เป็นสาเหตุของโรคเบาหวาน คือมีน้ำตาลสูงและทำให้อ้วน เช่น ขนมหวาน น้ำอัดลม เนื้อสัตว์ติดมัน อาหารที่มีกะทิ รวมทั้งผลไม้ที่มีรสหวานจัด เช่น ทุเรียน มะม่วงสุก ลำไย เป็นต้น และ สาม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม ครั้ง ครั้งละไม่น้อยกว่า สามสิบ นาที และในวันนี้ครูฝนและน้องเฟย์ก็ได้นำความรู้และข้อคิดต่างๆ มาฝากน้องๆทางบ้านกันแล้ว และในครั้งต่อไปครูฝนและน้องเฟย์จะพาไปเรียนรู้และได้ประสบการณ์เรื่องอะไร อย่าลืมติดตามได้ในรายการ
โลกกลมๆกับครูสังคมของหนู
และในวันนี้ครูฝนและน้องเฟย์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย